ต้องดูแลลูกๆที่บ้านแต่ท่านนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ประทับใจในชีวิตที่ผ่านมาของท่านที่เข้ามาบริษัทอะโทมี่มีตัวไหนที่ท่านใช้นะคะแล้วก็เด็กๆที่บ้านทุกคนก็ประทับใจด้วยนะคะเรามานะคะฟังจากปากท่านนะคะวันนี้นะคะขอเชิญต้อนรับนะคะ Sales Master กัญญาพัฒน์ชัยที่ค่ะ
เออหน่อยเองก็ ใช้อะโทมี่มาก็นี่ก็ครบรอบแล้วเนาะคือสมัครวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกสิบ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น ครบ หก ปีเต็มนะคะ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์การใช้น้ำยาล้างจานกับปรับผ้านุ่มกับน้ำยาซักผ้าอ่าน้ำยาล้างจานค่ะหน่อยก็จะ ใช้ล้างทุกอย่างคือจะใช้แต่น้ำยาล้างจานของอะโทมี่ที่แทนน้ำยาอเนกประสงค์ที่ล้างทุกอย่างในบ้านนะคะล้างจานล้างแก้วล้างหม้อไหทุกอย่างในในครัวนะคะแล้วก็อยากเอาไปเช็ดถูพื้นด้วยก็คือเอาไปหนึ่งฝาเนี่ยนะคะผสมน้ำนะคะแล้วก็เอา ไม้ถูพื้นเนี่ยนะคะที่ที่เราชอบใช้แล้วหมุนหมุนหมุนเนี่ยนะคะเอามาเอามาใช้เช็ดพื้นโอ้โหกระเบื้องบ้านเนี่ยนะคะเงาวับนะคะเพราะว่าเราเลี้ยงแมวด้วยนะคะก็จะมีนะคะรอยเท้าอะไรหลายๆอย่างแล้วบางทีเด็กๆนะคะเขาก็จะปิ้งหมูกระทะน้ำมันก็จะกระเด็นกระจายตามพื้นใช่ไหมคะพอเราใช้ไม่ใช้ถ้าไม่ใช้น้ำยาล้างจานเช็ดบ้านเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามันสะอาดนะคะลองไปใช้ดูนะคะแล้วหน่อยยังเอาไปผสมน้ำหนึ่งลิตรล้างห้องน้ำเช็ดอ่าพวกกระเบื้องมันแล้วสกอตไบรท์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านเราก็เรียกชื่อยี่ห้อสกอตไบรท์นะแต่ว่าอ่าไอตัวขัดของเราเนี่ยนะคะฟองน้ำขัดเนี่ยนะคะ หน่อยก็ใช้ตัวนั้นแหละค่ะไม่ซื้อข้างนอกเลยใช้แต่ของอะโทมี่มาทำความสะอาดบ้านแล้วยังใช้น้ำยาล้างจานไปล้างรถ โอ้โหวันไหนที่เดี๋ยวนี้นะคะล้างรถก็คันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะแต่น้ำยาเราหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทล้างรถได้ตั้งหลายครั้งใช่ไหมคะแล้วไม่ต้องเคลือบเงาด้วยพอแห้งมาเนี่ยนะคะโอ้โหรถเราเนี่ยเงาวับสีดำๆเนี่ยที่มันเปื้อนๆโคลนพอล้างเสร็จเนี่ยมันก็ดูใหม่เอี่ยมขึ้นมาเลยทีเดียวลองดูนะคะเมื่อกี้ก็กะว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาแชร์นะคะพอได้ใช้แล้วก็นึกไปทีละอย่างเลยค่ะตอนนี้ น้ำยาล้างจานเท่านั้นไม่ใช้น้ำยาอื่นๆไม่ซื้ออะไรข้างนอกพอมาถึงน้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าเทคนิคของหน่อยก็คือหน่อยก็จะแช่ผ้านะคะทิ้งไว้ก่อนแล้วแต่ปริมาณเนาะส่วนมากก็จะใช้ประมาณสักครึ่งฝานะคะเพราะว่าบ้านเราก็ผ้าไม่เยอะนะคะ เหมาะแล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่มีเวลานะคะคนทำงานมาดึกบางทีประชุมออนไลน์กว่าจะได้ซักผ้าแต่ก็จะใช้วิธีแช่ไว้ก่อนนะคะแช่แล้วก็ไปปั่นเออพอคุณแช่แค่แช่นะคะแล้วก็ปั่นไม่กี่นาทีอะแค่เลขสามก็พอนะคะที่ใครอะค่ะทั้งหลายทั้งมวลนะคะจากคราบแป้งคราบเหงื่อมันก็จะออกมาอย่างดีเลยถ้าเราแบบรีบปั่นเนี่ยประสิทธิภาพในการทำความสะอาดที่มันจะซอกซอนไปเส้นใยผ้ามันจะมันจะไม่มีประสิทธิภาพแนะนำให้แช่ผ้าก่อนแล้วค่อยปั่นจะดีกว่าแล้วผ้าที่เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่โอ้โหความสปริงค่ะความสปริงของเนื้อผ้านะคะความยืดหยุ่นกางเกงที่แบบพลิ้วๆคุณจะรู้เลยว่าโอ้โหมันเหมือนกับแบบ ส่งซัก เกรดพรีเมียมนะคะเหมือนแบบรีดมาอย่างดีอะไรประมาณนั้นเลยยิ่งใครที่ชอบใส่ใส่เสื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าเกาหลีอ่ะมันจะดิ้นดีมากเลยนะคะเนื้อผ้าของเราจะนุ่มแล้วก็ซักผ้านวมค่ะชอบมากเพราะว่าเราชอบกอดผ้านวมเวลาเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของอะโทมี่เนี่ยกลิ่นนะคะเวลาเรานอนกอดผ้าห่มมันจะ กลิ่นอ่อนๆจะละมุนเข้าจมูกแล้วเราจะรู้สึกปลอดภัยต่อปอดค่ะ ลูกๆเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาเปรียบเทียบแต่ตอนนี้เอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่ายิ่งฝนตกแบบนี้แล้วเราอยู่ทาวน์เฮาส์มันไม่มีแดดใช่ไหมคะกลิ่นอับชื้น แล้วถ้าใช้ยี่ห้ออื่นผ้านะคะมันจะแข็งค่ะเวลาแห้งแต่ค่ะหน่อยใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่ อ่ะยืนพื้นเลยเดี๋ยวนี้ลูกๆไม่ซื้อยี่ห้ออื่นเข้าบ้านอีกเลยเพราะติดใจยี่ห้อของแม่คืออะโทมี่ค่ะก็เลยประหยัดตังค์เพราะว่าไม่ต้องไปแตกแรงซื้ออะไรอีกแล้วนะคะเราก็ได้เงินคืนมาอย่างน้อยก็ไม่ต้องควักตังค์ตัวเองซื้อ ยี่ห้อเอ่อมาซื้ออะโทมี่แต่เราใช้เงินปันผลที่ได้จากการใช้รีบอกต่อเอามาซื้อสินค้าเหล่านี้ใช้ในบ้านมันก็ยังดีนะคะในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแต่ว่าทุกคนเปลี่ยนมาใช้อะโทมี่ให้หมดทุกอย่างเลยนะคะขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ